โอ้โห โคตรระทึก นี่แค่หน้า <laughs> หน้าเข้าเกมนะเนี่ย Are you awake? คุณตื่นอยู่หรือเปล่า เรื่องราวของเกมนี้นะครับ ก็คือเราเนี่ยนอนนอนไม่ได้มาหลายวันแล้ว แล้วเราก็แบบ เริ่มเห็นภาพหลอนนะ ซึ่ง มันก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ไม่ใช่ความจริง แต่ว่ามันก็ดูสมเหตุสมผลนะ ซึ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นความจริงหรือเปล่า ไปเล่นกันเลยดีกว่า อ๋อฉันหิวจัง โอ้โห เสียงดังมาก เหมือนเราต้องไปกินข้าวเนาะ แล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ยังกดไม่ได้ ไป เราไปหาอะไรกินกันก่อนครับ ตัวละครเราบอก เอ่อ โอเค กด E ได้ อ๋อ เป็นการปิดไฟ แล้วจะปิดทำไมอะ <laughs> โอเค ฉันควรที่จะหยุด เออฉันควรที่จะเปิดไฟเนาะใช่ปะ ดีจังเลยที่ว่าโทรศัพท์ฉันยังเปิดไฟฉายได้ นี่ห้องอะไร อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องอาบน้ำนะ โอเค ไป โอ้โห แล้วเราต้องไปไหนวะ ไปชั้นล่างเหรอ ใช่ปะ ว่าแล้วทำไมคนเราถึงเอาหุ่นมาไว้ในห้อง อ๋อ หุ่นรองเสื้อใช่ปะ โอ้โห นึกว่าจะมีประเด็นอะไร อย่ามีเลยนะกับหุ่นอะขอร้อง กลัว <laughs> เออ เราก็เปิดไฟได้นี่หว่า ระหว่างทางเราไม่ได้เปิดไฟเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาเปิดไฟก่อน นี่ โอ้โห เปิดเอ่อ เปิดไฟให้บ้านมันสว่างไสวหน่อยนะ อยู่มืดเดี๋ยวก็ เอ่อ กลัวตายพอดี <laughs> เออ โอ้โห ดีขึ้นเยอะนะ ไป เราลงไปเอาข้าวกันดีกว่า เอ้ย มืดตึ๊บเลย เปิดไฟก่อน เช็คซ้ายก่อนครับ No leftover ไม่เหลือแล้วเหรอ ฉันคิดว่าฉันจะมีสปาเกตตี้ ฉันเดาว่าฉันควรที่จะกลับไปทำงาน อ้าว <laughs> สรุปหมดนะ อดกิน ไม่เป็นไรครับ ไม่กินก็ไม่เป็นไรหรอก ค่อยหากินพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะ มืดน่ากลัวขนาดนี้ ทำงานดีกว่า เอ้ย ได้เป็นสามสิบเอ็ด ห้า อ่ะ เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ได้เป็นสามสิบเจ็ด เออ อันนี้เราคือใคร ฮะ อันนี้งานนะเนี่ย เราคือใคร เราคือ มนุษย์ เฮ้ย แล้วใครมามาเคาะอะไรดึกๆอ่ะ อ่าฮะ อย่านะ เดินไปข้างล่างมาเนี่ยใช่ปะ มา ก็ ฉันไม่เห็นใครเลยนะ ได้ยินแต่เสียง ฉันควรกลับไปทำงานต่อดีกว่า เออ บักคุณอย่าขยับก็พอยังปลอดภัยดีนะครับตอนนี้เอ่อในห้องนอนเรา ใคร ยืนเพื่ออะไรอะไร who stand for อ๋อ ดับเบิลยู เอช โอ อ๋อเพื่อเพื่ออะไรวะ World High Orange เนี่ยไม่น่าใช่ White House Office ก็ไม่น่าใช่ นี่สิทธิมนุษย์อ้าว <laughs> ไม่ใช่เหรอลูกคนนอนเท่าไหร่สิบแปดชั่วโมงเอ้ยแปดชั่วโมง แล้วก็ธาตุอะไรที่เป็นตัว O ออกซิเจน โอเคนี่มันไม่ตลกแล้วนะ ปิดไฟอีกแล้ว อะไรวะไม่ใช่เนาะ เฮ้ยใครมันมาเอ้ย หุ่นหาย หุ่นหายไปตัวหนึ่ง ชิปเป่งแล้วทุกคนหุ่นหายอ่าฮ่า ฉันจำได้เอ้ยแล้วทำไม ภาพมันเป็นอย่างนี้อะแล้วใครเอาถังขยะเข้ามาในบ้าน บอสไม่มีอีกแล้ว แล้วใครมันแกล้งเราวะเนี่ย คนไปทำงานต่ออีกหน่อยก่อนที่จะมีเสียงเคาะอีก What <laughs> ไม่กลัวหน่อยเหรอหรือว่านี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นตามปกติในชีวิตประจำวันของเอง เองบ้าไหมเนี่ย เฮ้ย อะไร ใครมา เสียงอะไรปะ ใครมาเล่นอะไรวะดึกดึกดื่นดื่นไม่หลับไม่นอนกันน่ะหรือนอนไม่หลับเหมือนกันฮะ ไปทำต่อครับ อะไรเป็นหน่วยที่เล็กที่สุด น่าจะเป็น เซลล์ เอ่อ chemical symbol ของ Go เอ ยู Mammal ที่ใหญ่ที่สุด Mammal คืออะไรวะ <laughs> เอ่อก็ต้องเป็น Blue Whale มีใครบางคนอยู่ตรงประตู ฮะ อะไรนะ <laughs> ฮะถามว่าอะไรนะ มีใครบางคนอยู่ที่ประตูของเรา ใครล่ะ โอ้ย โอ้พี่หุ่นยาว เฮ้ยอะอะ ฮะ เดี๋ยว เราหลุดเราหลุดมาจากที่ไหนแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่บ้านผมนะ บ้านผมไม่ได้เป็นอย่างนี้ โอ้โห โอ้โห ทำไมลมมันแรงเงี้ย เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อฮะฮะ เอ้าเมื่อกี้เราเผลอหลับไปเหรอ เกิดอะไรขึ้น ทำงานต่อไม่ได้ครับ ฉันจำไม่ได้เลยว่าฉันเปิดทีวีทิ้งไว้ ฉันควรที่ไปรีบเช็คโดยด่วนๆ ใครเปิดประตูเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย เออ โอ้โห มันมันลามขึ้นมาชั้นบน ไอ้พวกนี้มันกลาง แล้วหายกันไปหมดแล้ว ไอ้พวกนี้แม่งกลางจัด ทีวีอยู่ไหน ทีวีอยู่ชั้นล่างเหรอ ไอ้ ชั้นล่าง ฝั่งนี้ปะ ฉันควรที่จะปิดมันดีกว่านะ ได้เลย ปิดเดี๋ยวนี้ ไป เดี๋ยว we go กลับบ้านกันดีกว่า ฉันอยากนอนอะแต่ว่านอนไม่ได้ แล้วก็ I'm not tired at all แล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยเหรอ อยากที่จะทำงานเพื่อให้มันจบๆไป อย่านะ อย่านะ อย่ามีตัวอะไรอยู่ในห้องนะ <laughs> กลัวแล้วเนี่ย มาทำงานต่อครับ Did you lock the door ไม่ครับ ยังไม่ล็อก เออ ล็อกหน้าต่างยัง เออ ยังไม่ล็อกเหมือนกันครับ เฮ้ย อยู่คนเดียวหรือเปล่า ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่ อยู่กับเพื่อน อยู่เพื่อนสิบคน อะไรอยู่ในบ้าน ห้องนอนเหรอ มีไหม ไม่มี เฝ้าอยู่เจอแล้ว Check the living room Oh no เออ เอ้า ไฟหาย โอ้ นี่ไง แต่ไฟตรงนี้ยังอยู่ครับ ไปเช็ค living room ครับ ก็คือห้องทีวีเมื่อกี้ป่ะ โอ้ย โอ้ย ขอเปิดไฟก่อนเนาะ ห้องนี้เหรอใช่ป่ะ เออไม่ทราบว่าคุณผู้ชายต้องการรับอะไรดีครับ เออคุณจะ take off บ้านผมแล้ว เฮ้ย อืม นายไม่ควรจะอยู่ที่นี่ เวลานี้ไม่ถูก ลืมตาซะ Keep your eye open ลืมตาไปซะ What เอ้า แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย โอ้โห แรงโน้มถ่วงกลับหัวกลับหางไปหมด โอ้โห ตู้ยัง ตู้ยังติดปิดด้านเลย แต่ว่าหลอดไฟอยู่ทุกที่นะ โอ้โห เอ่อ เฮ้ย มีกระโหลกอยู่บนตู้เย็นไม่ใช่มีกระโหลกอยู่อยู่บนเครื่องซักผ้า เสียงอะไรวะขนาด ไม่ใช่อ๋อเสียงนี่วิทยุ แต่ว่ากดฟังไม่ได้นะ เฮ้ยอีกแล้ว โอ้ อะไรอ่ะ เราอยู่ไหน เฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอะไร โอ้โหฟ้าแดง เมื่อไหร่มันจะจบวะเนี่ย ทนไม่ไหวแล้วเออจริงทนไม่ไหวแล้วโอ้ พี่แกอยู่ข้างหน้าเฮ้ย พี่ครับ พี่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สัมมาคารวะ พี่แกไม่ทำอะไรหรอวะ โอ้ย จริงเหรอพี่แกไม่ทำอะไรจริงเหรอ ดีแล้วนะ อย่าให้วิ่งเลยขอร้อง โอ้ยกลัวเว้ยกลัว โอ้ย เตียงนอนนี่แบบแปะอยู่ข้างผนังแล้วทำไมท้องฟ้ามันถึงแดงขนาดนั้นวะน่ะ อย่าบอกนะว่านี่คือฝันร้ายอ่ะ ฝันร้ายใช่ไหมขอร้องขอให้เป็นฝันร้ายเถอะนะ ขอแบบให้ตื่นอยู่ทีแบบอยู่บนเตียงเงี้ย จะนอน อยากนอนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่อยาก อ้าว เดินตามแสงไฟไปครับผมเชื่อนะ จะมีตัวอะไรโผล่มาก็พอ นี่ไง ชิบหาย โอ้ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะพี่ พี่ใช่ไหมผมไม่ได้ทำอะไรผิด เฮ้ยอ้าวอ๋อคุณกุญแจเหรอขอบคุณครับ ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับพี่ไปแล้ว โอ้โหแล้วมาจ้องอะไรกันขนาดนั้นน่ะเฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาที่ห้อง ปิดเลยนะ นอนดีกว่านะบางทีอาจจะเป็นแค่ฝันร้ายเออ อย่าล้างอย่ามีอะไรโผล่ปลายเตียงเอ๊ะเอ๊ะฮันแน่มีเอ๊ะอ่ะ โอ้จบแล้ว <laughs> ในที่สุดเราก็ได้นอนหลับสักทีนะจากฝันร้าย พอเช้ามาก็ แรนนี่แปลว่าอะไรวะ เกี่ยวกับความทรงจำของเมื่อคืน แล้วก็ไม่มีสัญญาณเลยว่า บ้านนั้นจะมี อะไรแปลกๆเหตุการณ์อะไรแปลกๆขึ้นมาอีกหรือเปล่าผู้คนก็เลยบอกว่าเขาเป็นบ้า บอกว่าเออที่ว่าเห็นน่ะอาจจะเป็นเพราะว่านอนน้อยนะ ขอบคุณที่เล่นครับ โอ้ นั่นเป็นทั้งหมดสำหรับเกมเกมนี้ครับผมก็คือเราเนี่ยเป็นแค่คนที่ไม่ได้นอนนะเพราะว่านอนไม่หลับ ก็เลยเจอเรื่องอะไรแปลกๆอาจจะเป็น เอ่อภาพหลอนนะอาจจะเป็นภาพหลอน <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าอยากดูคลิปต่อไปฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่ลืมกันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า